สวัสดีครับ ผมเจมส์ Outure ครับ เพื่อนๆเคยรู้ไหมว่าชาวไวกิ้งเนี่ยครับเขาร้อยลูกปัดกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องใช้จิวนะครับผม ส่วนตัวผมใช้แล้วแต่หนวดของเราว่าเอ่อมันมี volume หรือว่าเยอะแค่ไหน ระหว่าง สิบ มิล แต่ส่วนตัวผมใช้ หก มิลนะครับผม อุปกรณ์ต่อไปที่เราต้องใช้ก็คือเชือก หรือว่าไหมขัดฟันก็ได้ครับ ร้อยให้เป็นห่วงอย่างนี้นะครับผม สอดเข้าไป ฟึบ ดึงขึ้นมา รวบรวมหนวดของเรานะครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็กดลง ถ้าเกิดสมมติมันเล็กไปอย่างเงี้ย เราฝืนไปอ่ะ หนวดอาจจะหักได้ครับผม ผมเลยแนะนำให้ใหญ่หรือว่าพอดีนะ แต่ถ้าเกิดไม่ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง เดี๋ยวมันจะดึงเข้าไปได้ อ่า นี้ยังแน่นอยู่ เลื่อนลงมาอีก ฟึบ อ่า เริ่มได้แล้ว เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วเราก็ดึงขึ้นมา อย่างนี้ครับ ดึงเสร็จปุ๊บ ม้วน ดันขึ้นไปข้างบน ดันขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ อ่า อุปกรณ์จริงๆมันก็อยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ ก็อยู่แล้ว อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เราอาจจะแต่งตรงนี้ก็ได้ นี่ แต่งแล้วแต่เราชอบเลย หรือว่าถักเปีย อุปกรณ์ที่สำคัญที่ผมแนะนำนะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมติมันเข้าไปฝืดอย่างเงี้ย เราก็ใช้ oil ใช้ oil ช่วยได้ครับผม ใช้ oil baby oil อีกอันนึงคือหนังยาง เราก็จะปิดหนังยางด้วยอย่างนี้ นี่ครับ มัด มัดหนังยางไว้ ปั๊บ แล้วก็เก็บไว้ในใต้ เพื่อไม่ให้เห็น อ่า นี่ก็อยู่แล้วครับ อืม อยู่อย่างนี้ครับ ยังไงฝากติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ